ชมรมครูบำนาญอำเภอบ้านหมี่ คณะครูโรงเรียนวัดบ้านหมี่ใหญ่ กำนันและผู้ใหญ่บ้านจัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ช่วงเช้าวันที่ 24 กรกฎาคม 2567 นายสมศักดิ์บุญทิม ประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูลพบุรีจำกัด ได้เป็นประธานในการประกอบพิธีจัดกิจกรรม เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ หอประชุมโรงเรียนบ้านหมี่ใหญ่ อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ซึ่งมีนายสุชาติชนะวงศ์ประธานชมรมครูบำนาญอำเภอบ้านหมี่ และที่ปรึกษาคณะกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูลพบุรีจำกัด ได้นำสมาชิกชมรมครูบำนาญอำเภอบ้านหมี่ คณะครูโรงเรียนวัดบ้านหมี่ใหญ่ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ตำบลโพนทอง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ร่วมในการจัดกิจกรรมดังกล่าว โดยประธานในพิธีนะครับได้นำผู้เข้าร่วมพิธีถวายราชสักการะต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และร่วมกันลงนามถวายพระพร จากนั้นได้กล่าวถวายพระพรชัยมงคล การรำถวายพระพรของครูบำนาญอำเภอบ้านหมี่สำหรับในกิจกรรมนะครับเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ รวมทั้งเป็นการน้อมนำแนวพระราชดำริ พระราชปณิธาน และพระบรมราโชบาย ในด้านต่างๆของพระองค์ที่มีต่อปวงชนชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้ โดยเฉพาะด้านการศึกษา ทรงสนับสนุนให้ประชาชนได้เรียนรู้สามารถนำมาใช้ประกอบอาชีพ เลี้ยงตนเอง ครอบครัว นำความรู้มาพัฒนาสังคมและประเทศชาติ นอกจากนี้ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้า รับโรงเรียนมัธยมศึกษาในถิ่นทุรกันดาร 6 แห่ง ไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์รวมทั้งทรงมีพระราชดำริ ให้จัดตั้งมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เพื่อเสริมสร้างโอกาสทางการศึกษาแก่เยาวชนที่เรียนดี ขยันหมั่นเพียร ประพฤติดี มีคุณธรรมและฐานะยากจน ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคง โดยสนับสนุนทุนการศึกษาแก่เยาวชน ที่กำลังจะจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้มีโอกาสศึกษาในชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ไปจนจบปริญญาตรีหรือเทียบเท่า โดยไม่มีภาระผูกพันต้องใช้ทุนคืนสำหรับกิจกรรมดังกล่าวเป็นการแสดงถึงความจงรักภักดีของชมรมครูบำนาญอำเภอบ้านหมี่ครับ